ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวย จะพาพี่น้องครับผมมาติดตามเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผมครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับในงวดที่ผ่านมาเลขที่ออก 601959ครับผมครับ เสียงขี้เกียจทักว่าถือแล้วงวดนี้ครับผม <laughs> เอาไปเบิ่งน้ำกันครับผมเลขล่างครับผม19ครับผมครับสำหรับเนาะครับเนาะครับจะคลิปนี้ครับจะพาพี่น้องครับไปเบิ่งแนวทางของปู่578ครับพี่น้องครับพี่น้อง FC พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับผม
เดี๋ยวเถอะพี่น้อง เช็ดปากกาแม็กก่อน ก็เตรียมเติมหมึกมันน่ะ หมึกหลาย <laughs> ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา ครับปู578พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้อง ครับประเมิงปูจับคู่พี่น้อง72 76นะครับ70นี่คือหลัก7ครับส่วนหลัก8พี่น้อง82 86 80นะครับ ครับปูเพิ่นเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ เน้นที่72 82นะครับ ครับแต่ว่าตัวที่บนเน้นเฮามักเฮาเก่าได้พี่น้องเด้อ โอ้ มีกี่เตือนไหมพี่น้อง
หมดก็ยาก <laughs> สีจางหลายก็ยาก <laughs> สีหลาย
สีลายพด กันเบิ้ลพี่น้อง22 66 00ครับ ครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่5เมษายน2567ลาวพัฒนาปู578ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8นะครับ ครับจับคู่72 76 70 82 86 80เน้น82 72นะพี่น้องเด้อ ครับส่วนตัวกันเบิ้ลนะครับ22 66 00นะครับ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้ปูเอ้ย ครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู578เนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพอแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าคอยแตก ปังๆเด้องวดนี้ ครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับสำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังรับชมอยู่ครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมครับแนวทางนะครับเนาะลาวพัฒนาปู่578ครับผมครับสำหรับครับผม เลขเล่าครับผมของปู่578นะครับเนาะครับ กะตามสถิติครับพี่น้องกะถือว่าเดินดีครับผมกะมีหลุดมาในช่วงนี้ครับเป็นกระแสครับพี่น้องหลุดกันหลายครับงวดที่ผ่านมาครับเขาบ่ปานใดครับผมนี่แหละครับครูบาอาจารย์เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกัน ครับ ก็เฮ็ดกันคนละหม่องนี่ครับพี่น้อง อ่ะ งวดนี้มาตามกันต่อนะครับเนาะ ครับ ว่าแนวทางครับผมของปู่ครับผมจะกลับมาเดินดีกันอีกหรือเปล่าครับพี่น้อง ครับ มักชอบคลิปนี้อย่าลืมกันเด้อพี่น้องครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ ให้กับบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวย เซียนหวยพารวยครับผม ที่สำคัญครับพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเนาะ เพื่อแจ้งเตือนครับผม พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปแนวทางครับผม บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาครับผม เด็ดๆ ลงให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคหมาน ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนครับผม บ่าวแหลมพารวยขอตัวลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับผม